ในข้อปฏิบัตินี้ข้อเท็จจริงเนี่ยปริยัติหรือปฏิบัติที่ไหนเกิดก่อน เราถึงพุทธกาลนานมาแล้วปฏิบัติเกิดก่อน เพราะพระพุทธเจ้าทรงแสวงหาโมกขธรรมกว่าจะพบของจริง พบของดีคือธรรมะ มาแก้ไขปัญหาชีวิตของชาวโลก ต้องใช้เวลานานหลายปี6 ปีทำทุกกิริยาก็ยังไม่สำเร็จมรรคผลแต่ประการใด ก็มาเจริญทางจิตใจ ทำให้ถูกต้องตามจิตใจของเรา ที่ท่านได้แสวงหามาสำเร็จ สำเร็จทางจิต จิตสำเร็จแล้วท่านก็ประกาศธรรมเผยแผ่ธรรม ประกาศธรรมต่อชาวโลก สอนชาวโลกให้พ้นทุกข์ถึงบรมสุขคือนิพพานโดยทุนาการ หลังจากปณิพพานไปแล้ว คณะพระเสลามหาเถระ พระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลายจึงได้จารึกอักษรเรียกว่าสังคายนาพระไตรปิฎก หยิบยกมาเป็นการศึกษา ให้แก่กุลบุตรธิดาต่อไปหลังสืบมาจนบัดนี้